ว้าว ทุกคนเห็นไหม 1515 ตอนแรกว่าจะยังไม่เปิดคลิปนะ ขอแบบเซตอะไรให้เรียบร้อยก่อน แต่แบบพอหันไปเห็นเวลา โอ้ เริ่มคลิปเลยก็ได้จ้า วันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะ เกี่ยวกับ Self Care เราจะใช้ 2 เซตนี้ มา สั้นๆ เร็วๆ ไวๆ Self Care card นะคะ วันนี้เราจะมาดูแลตัวเองในเรื่องอะไรบ้าง 1 ใบสำหรับวันนี้เนาะ True enjoy that cup of tea or coffee. Take a moment to sit down and really enjoy drinking a cup of tea. Savor. ขออภัยนะถ้าแบบออกเสียงไม่ถูกนะคะ Drinking a cup of coffee in a cafe. It will only be a couple of minutes of your time to sit and enjoy. เหมือนคุณต้องแบบสำหรับวันนี้นะ คุณก็แค่หาเวลาดื่มกาแฟหรือชาหรือดื่มเครื่องดื่มของคุณนะคะ นั่งลงและใช้เวลาดื่มด่ำกับชาแก้วนั้นกับกาแฟแก้วนั้นของคุณ ไม่ว่าจะในคาเฟ่ไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน มันเป็นแค่ช่วงเวลาแค่ไม่กี่นาที แต่อยากให้คุณน่ะดื่มด่ำไปกับมัน การที่คุณปล่อยความคิดให้มันว่างอะแค่ enjoy กับสิ่งที่คุณทำณขณะนั้นๆน่ะ มันก็ทำให้คุณได้รู้สึกหยุดได้หยุดพัก และเติมพลังงานได้แล้วนะ ลองทำดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเปิดอีกสำรับหนึ่งมาดูกัน อ่ะ อันนี้ ตอนแรกว่าจะทำเป็นคลิปเรียวเนาะ เอ้า ยาวและ ไม่เป็นไร เป็นคลิปสั้นแทนก็ได้ หนึ่งใบ Get curious. Cultivate questioning mind. ขอไปแปลแป๊บนึงเด้อ ยาวเหลือเกิน ไปแปลมาแล้วนะคะ อันนี้คือไพ่ที่เขาบอกว่าปลูกฝังจิตใจที่สงสัย การอยากรู้อยากเห็นเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการมองโลกให้สดใส ทำให้มีพื้นที่สำหรับความมหัศจรรย์และแนวคิดใหม่ๆ ที่จะยกระดับชีวิตประจำวันของคุณ คุณสามารถเริ่มต้นด้วยการให้ความสนใจกับสิ่งรอบตัวมากขึ้น สังเกตผู้คน การสนทนา และการโต้ตอบ ลองพาตัวเองไปสู่สภาพแวดล้อมใหม่ๆ และสังเกตความแตกต่าง พยายามถามเพื่อนและครอบครัวเกี่ยวกับสิ่งที่คุณกำลังทำ และทำไม และตั้งใจฟังคำตอบของพวกเขา การฝึกอยากรู้อยากเห็นทุกวันจะช่วยให้คุณรู้สึกตื่นตัวและเติมเต็มมากขึ้น สำหรับเราอ่ะ ก็ล้อกับใบแรกเนาะ ที่ให้คุณน่ะ ดื่มด่ำกับช่วงเวลาไม่กี่นาทีที่คุณได้ดื่มเครื่องดื่มของคุณเนาะ ส่วนใบเนี้ย มันก็เหมือนกับว่า หลังจากที่คุณได้รีแลกซ์ได้ชาร์จแบตจากการที่คุณได้ทำอะไรอย่างจริงจังแล้วเนี่ย ทำสิ่งนั้นๆอย่างเดียวอ่ะ โดยที่แบบเราไม่ฟุ้งซ่านแล้ว เหมือนมันก็จะทำให้คุณแบบหัวสมองปลอดโปร่งเนาะ แล้วหลังจากนั้นน่ะ คุณก็ลองมาสังเกต สภาพแวดล้อมรอบข้างดู มันก็จะทำให้คุณมีความกระตือรือร้น อุ๊ย น้องแมวแอบมอง <laughs> มันก็จะทำให้คุณมีความกระตือรือร้น หรือรู้สึกแบบสดชื่นและตื่นตัว ในการที่คุณจะแบบเปิดมุมมองใหม่ๆ ในการแบบตั้งคำถาม ถามคนอื่นให้เขาตอบคำถามของเราอะกลับมา แล้วเราก็ได้เห็นมุมมองที่สดใหม่มากขึ้นประมาณนี้ค่ะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ลากันด้วย2ใบนี้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้มีวันที่ดีๆในทุกๆวันค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย